ก็ช่องปลูกผักกับนายจ๊ะนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาขยายเชื้อไตรโคเดอร์มาครับ ก็จะใช้แบบผงครับ ประโยชน์ของไตรโคเดอร์มาก็คือจะช่วย ป้องกันเชื้อรา ป้องกันโรคใบจุดใบไหม้ที่ของเราที่เราปลูกไว้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับ ต้องเฝ้าระวัง ใช้ได้กับพวกผักสลัด พวกผักสวนครัวต่างๆ พวกพริก พวกมะเขือก็สามารถใช้ได้ครับ อุปกรณ์ก็ง่ายๆมากครับ ก็มีถังน้ำครับ ถังน้ำนี่น้ำผมจะใส่ ยี่สิบ ลิตรเนาะ แล้วก็ กากน้ำตาลครับ กากน้ำตาล หนึ่งกิโลเนาะ หรือใครมีน้ำตาลทรายแดงก็สามารถใช้ได้ครับ แล้วก็ลำก็สามารถใช้ได้ วันนี้ผมก็จะใส่ สองช้อนโต๊ะครับ หรือประมาณ ยี่สิบห้า กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเนาะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ กากน้ำตาล หนึ่งกิโลครับ ใส่ลงไปเลยครับ ในถังนี้ก็จะเป็นน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ คนกากน้ำตาลให้ ละลายในน้ำครับ แล้วก็ ใส่พระเอกลงไปจะเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาครับ สองช้อนโต๊ะครับ หรือประมาณ ยี่สิบห้า กรัม เชื้อไตรโคเดอร์มานี่ ช่วย ในเรื่องป้องกันพวก เชื้อราในดินครับ พวกโรคใบไหม้ใบจุดต่างๆ จากนั้นก็คนครับ คน เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วครับ เราก็ปิดฝาเนาะ ปิดฝาแล้ว เก็บไว้ในที่ร่มครับ จะทิ้งไว้ประมาณสองวันครับ ก็สามารถเอา มาใช้งานได้ครับ แต่วิธีการใช้แล้วผม จะมาทำคลิปบอกอีกทีนะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ